รู้แล้วสาเหตุเบลล่าราณีไม่เคยเล่นละครของแอนทองประสม กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเมื่อมีชาวเน็ตตั้งกระทู้ในเว็บพันทิปตั้งกระทู้ถามว่า ทำไมแม่แอนทองถึงไม่เคยชวนเบลล่ามาเล่นละคร พร้อมระบุว่าเบลล่าอยู่ในฐานะสุดฮอตระดับเบอร์หนึ่งของวิกคลองเตยที่ตอนนี้มีงานโฆษณาชุกมาก จนนางร้ายนอกจอบางคนถึงกับตาร้อนต้องหาพรรคพวกออกมาล้อมวงนั่งนินทาคงเพราะถูกปาดหน้าไปหลายงาน เจ้าของกระทู้อยากถามว่าทำไมระดับอดีตนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องสามอย่างแม่แอนทอง ถึงไม่เคยชวนนางเอกเบอร์หนึ่งในปัจจุบันอย่างเบลล่ามาร่วมงานด้วยคะขอบคุณค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตและแฟนๆก็เข้ามาถล่มคอมเมนต์กันรัวๆซึ่งความเห็นก็ตีออกไปหลายทางจนเกิดเป็นดราม่าย่อมๆทั้งบอกว่าให้ถามเบลล่าก่อนว่าอยากเล่นไหม บางรายก็ว่าบทละครของแอนอาจจะไม่เหมาะกับเบลล่า บางรายก็ว่าเบลล่าไม่เหมาะกับละครของแอนที่เน้นเรื่องคนเมืองแต่เบลล่าเน้นละครบ้านบ้าน อาทิถามเบลล่าก่อนไหมดูจากผลงานเบลล่าแล้วตารางงานน่าจะแน่นมากๆใครอิจฉาวะ นางเอกประจำสองคนผลัดกันเกือบทุกเรื่องจะเอาเรื่องไหนมาให้เบลล่า บารมีข่มกันค่ะแม่เสือสองนางอยู่ร่วมไม่ได้แน่นอนยาย่าคิมวนๆไปก่อนจ้า อาจจะยังไม่ได้บทที่ถูกใจเจ้าตัวก็ได้ คาแรคเตอร์มันไม่ตรงก็คือไม่ตรงภาพในหัวของเขาไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ว่าจะดังหรือไม่ดังคนอื่นๆที่เคยมาเล่นให้แอนดังน้อยกว่าเบลล่าเหรอก็ดังทุกคน แอนชอบทำละครสมัยใหม่แถวนี้เรียกละครคนเมืองคนกรุงนางเอกที่เลือกมายาย่าคิมมิวลุกคุณหนู ตรงกลุ่มเป้าหมายชาวเน็ตอีกด้านก็ให้ความเห็นด้วยว่าบางความเห็นก็ เนียนกดเหยียดเบลล่าเบาๆรวมถึงกดคนดูละครด้วยจริงๆแล้วมันจากมุมมองตัวเองคนเดียวหรือเปล่า ไปเลเบลเองไม่ได้รู้สึกว่านางเอกช่องสามอันนี้นางเอกคนเมืองนางเอกไฮโซฮไรขนาดนั้นเท่าๆกันดูที่งานที่ฝีมือไม่มีหัวโขนแต่ถ้าภาพมันยังไม่ใช่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการแคสติ้ง ความชอบหรือปัจจัยอื่นๆก็ว่าไปแต่ถ้าจะบอกว่า target เบลล่าเขาบ้านบ้านต่างจังหวัด เรตติ้งละครเขตเมืองเขาก็สูงคนทุกเขตดูละครเขา รวมถึงที่นี่ว่าคนเมืองกลับดูละครชาวบ้านเนื้อหาดีแบบกรงกรรมมากกว่าละครคนเมืองที่แฟนช่องสาม อยากให้เขาเป็น target อีกก็อย่าไปมั่นใจอะไรนักเลยแต่เบลล่าเป็นนางเอกที่อยู่อีกกลุ่มเป้าหมาย ถูกวางให้เล่นละครชาวบ้านพรีเซนเตอร์สินค้างานจ้างรำเป็นคนละกลุ่มกันกับนางเอกข้างบน พอแอนนึกภาพนางเอกละครแนวที่แอนชอบทำหน้ายาย่าคิมมิวเลยลอยมาก่อนจะถึงเบลล่าละมั้ง ทั้งนี้มีรายงานจากผู้ใกล้ชิดผู้จัดละครแอนทองประสมว่าเคยติดต่อเบลล่ามาเล่นละคร แล้วโดยติดต่อไป สองถึงสาม เรื่องแต่ได้รับการปฏิเสธจึงไม่ได้ร่วมงานกันสักที